ค่ะหลังจากที่เราเตรียมส่วนของเสื้อเอาไว้รอแล้วนะคะตอนนี้เราจะมาเตรียมส่วนของผ้าห่มผ้าห่มที่ใช้จะต้อง ปิดข้างหน้าได้ปิดข้างหลังได้เพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะทำประมาณ2เท่าของตัวเสื้อนะคะ ค่ะ พับครึ่งแล้วก็ม้วนมาเก็บไว้ด้านนี้ ค่ะ ขั้นตอนต่อไป นะคะ เราก็จะวางนะคะลายด้านหลังเสื้อก่อน แต่อย่าลืมว่าอันนี้คือผ้าห่มเป็นด้านหน้าเป็นส่วนที่เราจะไม่ได้ใช้ประโยชน์ เป็นผ้าห่มเพราะฉะนั้นเวลาที่วางใบเนี่ยเราต้องวางใบคว่ำเพื่อให้หลังใบเนี่ยรอสัมผัสกับเสื้อยืดค่ะอันนี้ก็วางใบได้เลยค่ะ วางใบคว่ำนะคะ ชอบแบบไหนก็วางไปก่อนเลย แต่ต้องไม่ลืมว่าตัวเสื้อของเราจะอยู่แค่นี้เองตรงนี้เป็นตำแหน่งแขนเราอาจจะวางที่หลังได้เราพยายามวางตำแหน่งที่เป็นตัวเสื้อให้เรียบร้อยก่อนนะคะ จะเห็นว่าทุกชนิดของใบเราจะวางคว่ำเพราะว่าตรงนี้คือรอเสื้อยืดมาสัมผัส ก็ใบมะม่วงก็เช่นกันนะคะความสูงหรือความยาวของตัวเสื้อเท่าไหร่เราก็วางจนเต็มค่ะกรณีที่ใบมีดอกหรือว่ามีลูกเราอาจจะเอาออกก่อนนะคะเพราะว่าตรงตำแหน่งที่เป็นดอกหรือว่าลูกเนี่ยจะเป็นตำแหน่งที่หนาและเวลาที่สีของเขาออกมาเนี่ยสีจะเลอะมากเพราะนั้นเราจะต้อง แยกส่วนที่เป็นลูกเป็นดอกออกให้เรียบร้อยเราถึงค่อยวางใบค่ะค่ะหลังจากที่เราวางใบสำหรับด้านหลังของเสื้อเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะยกเสื้อที่เราพับไปรอเนี่ยมาวางลงไปโดยกะตำแหน่งให้เหมาะสมนะคะ ตรงไหนที่ขาดเราก็เติมอย่าลืมว่าตอนนี้เรายังไม่ทันได้วางในส่วนของแขนเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องกะแล้วก็วางส่วนของแขนให้เรียบร้อยค่ะ เราก็อาจจะมีใบไม้มาเพิ่มอีกนิดหน่อย ตรงตำแหน่งที่เป็นแขนค่ะ ถ้าเราคิดว่าครบแล้วเราก็จะกางส่วนของแขนออกไปนะคะ ส่วนที่มีใบเนี่ยจะอยู่ภายในใต้แขนมีอาจจะมีเกินบ้างนิดหน่อยไม่เป็นไรค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราทำใบหายไปเลยเนี่ยตรงนี้จะเป็นเหมือนช่องโหว่ ค่ะ ก็เรียบร้อยคราวนี้แต่งด้านหน้า คราวนี้วางใบวางลายด้านหน้าค่ะวางตกแต่งเลยค่ะ พอเราแต่งเสร็จ เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะปิด ด้านหน้าก็คือการห่มสีด้านหน้า เวลาที่เราพับเราก็จะตกแต่งใบตัวไหนที่พับอยู่ตัวไหนที่ดูเหี่ยวเราก็จะแต่งไปค่ะ ตำแหน่งที่เป็นดอกเราก็อาจจะยกนิดนึงแล้วก็ข้ามไปได้ ตรงนี้ใบหงิกใบงอใบเหี่ยวเราสามารถที่จะปรับแก้ได้ทั้งหมด ถ้าการใช้เทคนิคของการห่มด้านบนในลักษณะแบบ ม้วนค่อยๆม้วนไป ค่ะเห็นไหมคะถ้าใบเหี่ยวเราก็ได้ตำแหน่งที่เป็นดอกหนาเราก็สามารถยกข้ามได้ค่ะ เขาจะห่มเวลาที่เราแบ่งครึ่งต้องครึ่งจริงๆนะคะถ้าไม่ครึ่งแล้วด้านหน้าเหลือสั้นเนี่ยเป็นปัญหาเพราะว่าเราจะต้องรื้อทั้งหมดแล้วลายเราจะไม่อยู่กับที่ลายของเราเนี่ยก็จะปรับเปลี่ยนไปหลังจากที่เราห่มหน้าหลังเสร็จเรียบร้อยขั้นต่อไปก็คือการใช้พลาสติกกั้น นะคะ ใช้พลาสติกกั้นสีไม่ให้เลอะ ซึ่งในการที่เราจะม้วนเสื้อเนี่ยอย่าลืมว่าเสื้อมันจะมีลักษณะที่โค้งแบบตรงนี้เราต้องม้วนตรงนี้เข้าไปให้เรียบร้อยแล้วถ้าตำแหน่งที่โค้งเราต้องพยายามดัดให้โค้งไปตรงนี้เพื่อไม่ให้เกิดรอยยับนะคะเดี๋ยวต้องการผู้ช่วยหนึ่งท่าน นะคะม้วนนี้ขึ้นไปเก็บค่ะเก็บตรงตำแหน่งคอเสื้อก่อนนะคะด้านข้างถึงแม้ว่าจะยังไม่ถึงแขนเสื้อแต่ละเลยไม่ได้เราจะต้องควบคุมดีๆตอนนี้อยู่คอเสื้อตรงนี้เห็นไหมคะเราม้วนตรงคอเสื้อไปตรงนี้ยังควบคุมให้ตึงอยู่ แม้ว่าจะไม่มีเนื้อผ้ายืดเลยเราก็ยังจะต้องควบคุม แล้วก็ม้วนไปเรื่อยๆค่ะนะคะ จะเห็นว่าตรงนี้ค่อนข้างเล็กเพราะตรงนี้ไม่มีเนื้อผ้าตรงนี้มีเนื้อผ้าก็จะค่อนข้างใหญ่นะคะพอม้วนไปสักครั้งหนึ่งเราก็อาจจะมีการดึงเพราะฉะนั้นตำแหน่งที่เป็นผู้ช่วยกดก็จะต้องกดไว้แน่นๆหรือถ้าเราไม่มีผู้ช่วยกดเราอาจจะใช้คลิปนะคะใช้คลิปขนาดใหญ่ที่เป็นพลาสติกหนีบไว้กับโต๊ะได้หรืออาจจะใช้ถังทรายเอามาวางกดได้กรณีที่ใช้ถังทรายจะไม่สามารถวางตั้งได้จะต้องวางนอนเพราะถ้าเราวางตั้ง สิ่งที่เกิดขึ้นจะเป็นวงของถังทรายนะคะ เราดึงอีกนิดหนึ่งนะคะเราต้องมั่นใจว่าตึงจริงๆเพราะว่าตอนนี้เรามองไม่เห็นเนื้อผ้า พอเรามองไม่เห็นเนื้อผ้าสิ่งที่เกิดขึ้นถ้ามีรอยย่นเราจะไม่เห็นค่ะ แล้ววิธีการม้วนเสื้อเนี่ยเรานิยมม้วนจากคอเสื้อลงไปหาชายข้างล่างถ้าเราม้วนจากชายข้างล่างมาใช่อยู่สะดวกม้วนเป็นสี่เหลี่ยมมาแต่พอมาถึงตำแหน่งแขนแล้วจะจบที่คอตำแหน่งตรงนี้จะไม่ตึงนะคะพอไม่ตึงปุ๊บก็จะ เกิดรอยยับ นั้นเราจะต้อง ม้วนนะคะ ก็ดึงอีกนิดนึงค่ะ ค่ะ ดูตรงนี้ด้วย ค่ะ นะคะจนกระทั่งจบเห็นไหมคะเรายังควบคุมตรงนี้แม้ว่ามันจะเรียวแต่เราก็ต้องควบคุมให้ตึงอยู่ตลอดเวลา ม้วนไปจนจบในแผ่นพลาสติกเลยนะคะเวลาที่เราตัดพลาสติกเราจะต้องตัดยาวกว่าผ้านิดหน่อยนะคะ เพื่อที่จะได้ม้วนเก็บอยู่ในพลาสติก เวลาที่เรารัดยางรัดอะไรก็จะได้สะดวก ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนถัดไปก็จะเหมือนกับชิ้นผ้าปกติก็คือจะดึงไม้ออก ค่ะ ใส่ยางดึงไม้ออกนะคะ แล้วก็ใช้ตัวแรปเหมือนเดิมค่ะ ใช้ที่แรปได้เหมือนเดิมนะคะ ทุกครั้งที่เราจะพันพลาสติกตัวนี้พลาสติกที่เราเรียกว่าเป็นพลาสติกห่อหุ้มอาหารเนี่ยเราจะต้องปิดหัวหรือท้ายให้เรียบร้อยก่อน ค่ะ ปิดให้เรียบร้อยแล้วก็ค่อยดึงนะคะ ดึงแล้วก็ม้วนไปนะคะ ค่ะ ยืดปล่อยเยอะๆยืดปล่อยเยอะๆ กดกับพื้นกดกับพื้น